ครับทุกคนวันนี้มาเจาะลึกดาวเด่นมะเดื่อฝรั่งที่มือใหม่ต้องรู้จัก นั่นคือ 1 ใน 5 เสือ Bordissot Negra Rimada หรือว่า BNR ครับ เตรียมตัวโดนตกกันได้เลยทำไม BNR ถึงเป็น must have สำหรับมือใหม่ ข้อแรกเลยคือ ความสวยงามเตะตา ดูลายริ้วสีม่วงเข้มเป็นเอกลักษณ์นี่สิครับ แถมยังเลี้ยงง่าย โตไว ไม่ต้องรอนานก็ได้ชิมผลผลิตแล้ว ไฮไลท์เด็ดคือ รสชาติหวานฉ่ำเบอร์รี่ เนื้อสีแดงเยิ้มๆ ชวนน้ำลายสอ นอกจากอร่อยแล้ว BNR ยังให้ผลผลิตสม่ำเสมอ เก็บกินได้เรื่อย ไม่ขี้งอน แถมยังเป็นพันธุ์ยอดนิยม ข้อมูลการดูแลรักษาหาง่าย มือใหม่สบายใจหายห่วง ลองคิดดูสิครับ ได้เก็บผล BNR สีสวย รสชาติหวานฉ่ำจากต้นที่เราปลูกเอง มันฟินขนาดไหน BNR ไม่ได้มีดีแค่กิน แต่ยังสร้างความสุขในการปลูกด้วย สรุปง่ายๆ BNR ทั้งสวย อร่อย ปลูกง่ายได้ผลดี เหมาะมากที่จะเป็นมะเดื่อฝรั่งต้นแรกในคอลเลกชันของคุณ ใครอยากสัมผัสเสน่ห์นี้ ลองหากิ่งพันธุ์ BNR มาปลูกกันดูนะครับ รับรองไม่ผิดชอบเรื่องราวของ BNR กันไหมครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ